จนะกับมินโฮบินมาเชียงรายสิ แล้วรู้ไหมว่ากมลฉัตรเสนช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของประเทศไทยที่เขา ดุมดุมดุมมาจากกรุงเทพคนเดียวเงียบๆอะเขามีเหตุผลนะ อืม เหตุผลคืออะไร เหตุผลคืออะไร ก็เพื่อเจอเพื่อนจนะมินโฮไง โอ้ยอย่างน้อยวันนี้แม่มนเจออัลฟาแล้ว แม่มนบอกว่าฉันแต่งหน้าณเดชน์ยาย่าหมากปรินมาตลอดชีวิตฉันยังไม่หันคอเคสขนาดนี้เลยเจออัลฟาแม่หันคอแทบสามร้อยหกสิบองศา แล้วพูดชื่อถูกด้วยคนนี้อัลฟาโอ้โห ขนาดฉันเป็นคนไลฟ์สดทุกวันฉันยังแบบรายละเอียดไม่เท่าแกแต่ตอนนี้ฉันบอกเลยฉันอยากเดินไปดู ตรงห้องแต่งตัว มันทำอะไรอยู่วะแกว่า น้องมิน มินแปรงฟันด้วยนะ ฉีดน้ำหอม แม่ไปดูไหม ให้เขารู้สึกว่า เขามีอิสระ เหมือนผีเสื้อ อาบอาบ ตัวเปื่อยแล้ว มินจัดเต็ม